ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบสองครับ
ชื่ออะไร
สมศักดิ์ บัวขุนทด
เอออ่ะตาเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังอ่ะ
ตอน พอตกเย็นๆกลางคืนแล้วไม่เห็นเลยครับไม่ค่อยเห็นหน
อืม
มืดนะ
มืดเลย
แต่เดินก็ไม่สะดวก
แต่กลางวันเนี่ยคือเห็น
ครับกลางวันไปไหนได้
แล้วแล้วมีผ้าผ้ามัวมัวไม่ค่อยชัดไหม
ครับมีมีกลางวันก็มีพอมัวบ้างเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งแต่ว่าถ้ากลางคืนนี่ไม่ชัดเลย
ครับกลางคืนไม่ชัดเลย
อืมไอ้หยิบขวดยาเดี๋ยวจะลองให้ให้ให้ไปกินเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ไอ้ตัวเนี้ยบูไบเนี่ยไปลองกินเนี่ยเดี๋ยวจะลองกินกินยานี่ดูเอาถือจับไว้จะถ่ายนั่นถ่ายไว้จะเป็นเคสให้ใส่สมุนไพรไทยจีน หลายตัวช่วยแล้วมันมียาตัวที่ไปบำรุงสายตาบำรุงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสายตาเผื่อนะจะไม่พูดว่าคุณหายแต่ว่าอาการของแต่ละคนเป็นไม่เหมือนกันแต่ว่าขอภาวนาว่าอันนี้ตอบแทนที่มาช่วยขอให้คุณดีแล้วก็อีกนั่นค่อยว่ากันแต่สองขวดนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันมันมีอาการเป็นยังไงบ้างอืม
ครับ ครับครับ